สวัสดีครับ ทุกเช้าเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับป๋ามังกรนะฮะวันนี้ก็ หลังจากออกไปเดินมาแล้วนะฮะ ก็ มาบริหารร่างกายกันสัก6ท่าเอาเลยฮะอุ่นเครื่องเลยนะฮะ ท่านใดที่ดูประจำก็คงจะทราบนะฮะว่าทำยังไงบ้างนะ6ท่านะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ก็ ติดตามนะครับ ตอนนี้เราอุ่นเครื่องนะโยกโยกลำตัวหน่อย ครับ สำหรับท่าแรกนะครับ <coughs> คือท่ายกแขนขึ้นลงนะฮะ เลยหนึ่ง สมือว่าไหลนิ่งไว้ ลง สอง ลง สาม ลง สี่ ลง ห้า ลง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับท่าที่หนึ่ง สำหรับท่าที่สองคือท่ากางแขนบีบลำตัวนะฮะ หงายฝ่ามือขึ้นไปทางซ้ายก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามหยุดเอาห้ายกนะฮะ ห้ายกเท่ากับ5 3 15 15 ครั้งนะ ต่อไปเป็นท่าที่สาม ก้มตัวที่ศอกนะครับนิ้วทั้งห้าประสานกันวางที่ท้ายทอย หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม หยุด ห้ายกเช่นกัน ห้ายกก็เท่ากับ15 ครั้งนะฮะก้มลงนับหนึ่งสะบัดซ้ายสะบัดขวานับสองสามขึ้นมาเป็นยกนะฮะ ท่าต่อไปท่าที่สี่ ท่าหมุนเอวฮะนอนทับมาทั้งคืนแล้ว มาใส่เอวเลยหน่อยไปทางซ้าย10 รอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ทางขวาบ้าง10 รอบหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าหยุด ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะ ครับเราจะกระชับเวลาลงฮะเราจะไม่ให้ยืดเยื้อนะฮะ ทำ เป็นตัวอย่างนะฮะใครอยากทำต่อก็ไปทำท่าต่อไปท่าที่ห้า ท่าก้มล้วงฮะยกแขนขึ้นย่อตัวลง ฟาดแขนลอดช่องขาก้มล้วงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับก็จบต่อไป ท่าที่หก ซึ่งเป็นท่าสุดท้ายที่เรานำมาเล่นกันทุกวันนะฮะท่านี้เขาเรียกว่าท่าเอี้ยวตัวข้างหัวแม่มือเกี่ยวกันฮะ ยกแขนขึ้น แบมือไปข้างหน้า แขนทั้งสองข้างชิดหู ไปทางซ้ายก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองสามสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามห้าหนึ่งสองสามหกหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งสองสามแปดหนึ่งสองสามเก้าหนึ่งสองสามจุด อันนี้มันทำแล้วมันสบายตัว เอา10 ยกเลยนะ สำหรับท่าสุดท้ายเป็นท่าแถมนะฮะ ท่าแถมท่าแถม <laughs> แต่ท่ากายบริหารจริงๆแล้วเรามี6ท่านะฮะ ท่าแถมคือท่า รู้สึกว่ามีอาการจิกขัดยอกตามไหล่ก็ชกลงมา กาดเหมือนนักมวยเลย ชกไปเลยครับพุ่งไปข้างหน้าเต็มที่ ทางไหนที่มันติดขัดอยู่ก็ไปพุ่งเลย ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายกันนะครับทุกวันนะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็พบกับป๋าก่อน เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ